ท่านประธานที่เคารพ กับผมครูมานิต สังข์พุ่ม ผู้แทนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยประสาท ประกาศหวานข้าวสารงอม อามพร้อมวัฒนธรรม ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราก็ มาถึงกันอีกแล้วนะครับ รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศ ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ประจำเดือนมกราถึงเดือนมีนา ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมจำได้ฮะ ผมเป็นคนสั่งนับองค์ประชุมเมื่อวันพุธที่แปดกรกฎาคม ก็เนื่องจากว่า พี่น้องเพื่อนผู้แทนพวกเรา ดูเสมือน ไม่สนใจแต่วันนี้ผมเข้าใจเพื่อนผู้แทนแล้วครับ เข้าใจโดยเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ แล้วสำหรับเรื่องนี้ยืนยันได้ว่า จะไม่แตะ ในการนับองค์ประชุมเด็ดขาด ถามว่าทำไมที่ผมพูดเช่นนี้เพราะเพื่อนผู้แทนก็บอกมันไม่มีประโยชน์ มันไม่ใช่อ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามานั่งใจเสียเวลาอยู่ทำไม นี่ตะกี้อาจารย์กนกพูดชัดเจน ท่านคณะกรรมการที่มาชี้แจงที่เคารพทั้งหลายอย่าโกรธผมนะครับ ผมกับท่านนั้นเราไม่มีเรื่องอันเคืองอะไรกันมาก่อน ท่านก็มาในฐานะตัวแทนรัฐบาล มาในฐานะคณะกรรมการ แต่ผมมันเป็นตัวแทนประชาชน ก็ต้องทำหน้าที่พิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของประชาชนและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่มันเกิดขึ้นความเป็นจริง ท่านไม่เบื่อหรอครับท่านนั่งประชุมกันอยู่ปฏิรูปปฏิรูปแล้วรายงานเข้ามาสภาไม่มีแผนอะไรคืบหน้าเลย ไม่ได้ปฏิรูปทุกคนลุกขึ้นมานี่ไม่มีอะไรเลยที่ได้การปฏิรูป ชัดครับอาจารย์กนกผมตอบแทนก็ได้มันเป็นวาทกรรม มันเป็นเพียง พิธีกรรมเพื่อความอยู่รอดหลังจากวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ปฏิวัติรัฐประหาร แล้วก็มาเขียนสร้างความสวยหรู เพราะวันนั้นก่อนมีการปฏิวัติ ก็มีกลุ่มหนึ่งนี่ ออกมาเรียกชัดเจน ว่าจะต้องมีการปฏิรูปก่อน ก่อนเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าไม่ได้พูดกันถึงตรงนั้นเรียกไปที่ไอ้หอประชุมกรมการทหารบกหรือว่า สโมสรทหารบกก็ปิดประตูตีแมว ขังจอมยุทธไว้ทั้งหลายแล้วก็ปฏิวัติเลย แล้วก็มาเขียนรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้คำสวยหรูไว้เยอะแยะ แล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ผมชอบ แล้วก็จำอยู่ทุกวันครับท่านประธานครับเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา ประชาชน วันนี้ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้สองร้อยมาตราสองร้อยเจ็ดสิบก่อนจะถึงมาตราสองร้อยเจ็ดสิบกองประมาณเป็นมาตราสองร้อยห้าสิบเก้า ให้มีแผนการปฏิรูป ด้านการเมืองเป็นยังไงครับการเมืองวันนี้ ปฏิรูปไปตรงไหน ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างไร เรามานั่งในสภาก็โต้เถียงกันไปกันมาก็ไม่เห็นว่าจะมี อะไรที่มันเกิดขึ้นมา การบริหารราชการแผ่นดิน วันนี้ก็ดูเอาเองครับ คำตอบมีให้เห็นโจทย์ ที่ออกมาปรากฏให้สาธารณชนเห็นว่าบริหารราชการแผ่นดินเป็นยังไงผมไม่ต้องตอบ วันนี้เด็กโรงเรียนบ้านนอกป สี่ ป ห้า มันตอบได้แล้ว ว่าเขาบริหารราชการแผ่นดินวันนี้เป็นอย่างไร ประสบผลสำเร็จขนาดไหน ด้านกฎหมาย กับด้านยุติธรรมอันนี้ผมบวกไปเลยท่านประธานก็เห็นครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้ววันนี้ด้านกฎหมายกับด้านการยุติธรรม ปฏิรูปได้สมบูรณ์แบบหรือไม่ ผมเชื่อว่าคนมันดูสื่อทุกวันมันเห็นทุกวันว่าคำตอบใช่หรือไม่ใช่ กับเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมผมไม่ต้องยกตัวอย่างคำตอบมีให้เห็นอยู่บนแผ่นดินทุกวันนี้ ด้านการศึกษา ทำพรบขึ้นมาฉบับหนึ่ง คณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษาทำท่าจะเข้มงวด หลังจากเขียน ให้มีคณะกรรมการเพื่อการปฏิรูปการศึกษา ทำท่า วันนี้ก็บอกว่าแทงตั้งแต่อยู่กฤษฎีความ เพราะคิดไม่เป็น แค่ไปคิดว่าเอาตำแหน่งผู้อำนวยการออก เปลี่ยนเป็นตำแหน่งครูใหญ่ คนมันพากันหัวเราะกันทั้งประเทศ แล้วคิดนู่นคิดวันนี้แทงไปเรียบร้อยแล้วตอนแรกครู ทำท่าจะตกใจ พวกผมก็ทำท่าจะเดือดร้อน ก็วันนี้ก็ไม่เห็นไปถึงไหนมาถึงไหน ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าครับกปสนี่ คณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษา มาเรื่องการปฏิรูปทางด้านเศรษฐกิจ วันนี้ตอบยิ่งชัด ปฏิรูปจนทั้งแผ่นดิน จะทำให้คนจนหมดทั้งแผ่นดินเป็น concept ที่ชัดเจน เรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน แต่ก็มีโชคดีนิดนึง ไปใส่ร้ายหรือไปใส่ความบักโควิดภาษาอีสานก็เอิ้นบักโควิด ภาษาไทยก็เรียกว่าไอ้โควิด สิบเก้า อะไรก็โยนใส่หมด ทั้งๆที่มันล้มเหลวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ มีปัญหามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เกิดช่องว่างตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ถ้าแน่จริงก็คงไม่เปลี่ยนทีมเศรษฐกิจออกหรอกครับ ถ้าหากว่าบริหารหรือปฏิรูปเรื่องเศรษฐกิจได้ประสบผลสำเร็จ ล้มเหลวหมดทุกเรื่องแม้กระทั่งว่าเรื่องอื่นๆที่มีในประเทศนี้ ก็ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาตรงเป็นปีหกสามวันนี้เนี่ย รับปากไว้เยอะแยะทำเหมือนใช่ ไอ้บางคนก็บอกว่าก็มีผลงาน เช่นสร้างรถไฟลอยฟ้า ก็ไอ้เงินตั้งยี่สิบล้านล้านแล้วไปก็ไม่ทำอะไรเลยบอก วันนี้ความเหลื่อมล้ำในชนบทยิ่งเกิด คนจนจนติดเพดาน จน double จน คนรวยรวยล้นฟ้า แต่ที่ปฏิรูปเห็นได้ชัดวันนี้คือในกรุงเทพที่ดินว่างเปล่าท่านประธานปลูกกล้วย ปลูก ข่าปลูกตะไคร้เพื่อเลี่ยงภาษี นี่คือความเป็นคนรวยที่มันมีความต่างกับ คนจน ความเหลื่อมล้ำเห็นชัดเจน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า ถ้าหากว่ารัฐะ มีความตั้งใจจริงๆในการแก้ปัญหา หรือสภาพัฒน์มีความตั้งใจจริงๆที่จะติดตาม ในการแก้ปัญหาในการปฏิรูปผมว่าวันนี้คงจะมีอะไรเห็นบ้างแล้วนี่ไม่เห็นละ สภาพัฒน์วันนี้เป็นยาสามัญประจำรัฐบาล เมื่อวานผมหัวเราะครับท่านประธาน ท่านนายกบอกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะให้เลขาธิการสภาพัฒน์ ไปดู มันเกี่ยวอะไรกับสภาพัฒน์เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ มันเกี่ยวกับบุคคลทั่วไปที่นั่งอยู่ในห้องนี้ หรือไม่ก็กรรมาธิการวิสามัญที่ศึกษารัฐธรรมนูญ ไอ้เลขาธิการพัฒน์เอาแต่เงินเยียวยาฟื้นฟูสี่แสนล้านนี่มานั่งพิจารณาโดย สิบเอ็ดอรหันต์นี่ก็ปวดหัวแล้ว ทำเรื่องการปฏิรูปก็ปวดหัวแล้ว ทำโครงสร้างของประเทศที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังนี่ก็ปวดหัวแล้วท่านประธาน นี่ไปบอกว่าไอ้ไปดูเรื่องรัฐธรรมนูญหน่อยผมเอาไปกันใหญ่ ต่อไปสภาผู้แทนแห่งนี้ก็ไม่ต้องมาคุยอะไรมีแต่มาหารือ เรื่องปัญหาสะพานขาดภัยแล้งกันอย่างเดียว มันต้องเอากฎหมายเข้ามาในสภานี้บางทีเราช่วยได้ เหมือนวันนี้ผมแนะนำมันก่อนว่า รัฐบาลครับ วันนี้ใช้กระแสของน้องๆที่อยู่ชนบทเพราะวันนี้มันลุกไปถึงโรงเรียนประถมแล้ว ก็เดินเข้าไปหามันไปทำ เอ็ม โอ ยู นี่เป็นการแก้ปัญหาทางด้าน การเมืองนะครับ แนะนำของดีๆไปเยอะ แต่ไม่เอาไปทำ นี่อาจารย์กนกก็แนะนำไปใครต่อใครก็แนะนำไปนี่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายสามครั้งแล้วนะครับ ครั้งหน้าถ้าเหมือนกันอีกทุกครั้งนี่ผมเปิดดูแล้วกับฟอร์มแบบ นี่ของเดือนตุลาถึงเดือนธันวาหกสองนี่เดือนมกราถึงเดือนมีนาหกสามผมแค่เอามาสองเล่มกับประธานต้องเอามาหลายเล่มกระเป๋ามันแดก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เห็นใจจริงๆเห็นใจประเทศนี้ เห็นใจประชาชนว่าแทบจะโดนต้มมา ตั้งแต่หลังปีห้าเจ็ดจนถึงทุกวันนี้ เอาเลยครับท่านประธานด้วยความเคารพเพราะผมนั้นกับท่านประธานเคารพ แล้วก็เป็นความบังเอิญทุกครั้ง ที่ท่านประธานสุชาติท่านขึ้นมาทุกทีที่ผมอภิปรายท่านก็ให้ความเมตตาไม่เคยตักเตือนเรื่องเวลาเวลาจำกัดกับท่านประธานแต่เรื่องปฏิรูปนี้ผมยืนยันกับท่านประธานไว้เลยว่า ผมจะเลิกอภิปรายในสภาแห่งนี้แล้วครับถ้าไม่เห็นการปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดจากคณะกรรมการ ยิ่งกรรมการเนี่ยพูดกันมาก่อนปฏิวัติหลังการปฏิวัติแต่เพิ่งแต่งตั้งเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วเอง กรรมการสิบสองฝ่ายนี่ ที่ทำกิจกรรมข้อปลีกย่อยนี่ผมจะติดตามกับท่านประธานครับเอาเลยครับท่านประธานที่เคารพครับด้วยความเคารพท่านประธานเลยเวลาที่ท่านประธานให้ความเมตตาให้โอกาสกับผม ผมไม่ได้โกรธท่านนะครับคณะกรรมการที่มาชี้แจง ตั้งแต่ท่านรองพิษณุลงไปนั่นสุขุมพงษ์ง่วนคำก็สนิทกันตั้งแต่เป็นผู้แทนพรรค ไทยรักไทย นะครับไม่มีเรื่องอะไรโกรธเคืองกันแต่เอาข้อเท็จจริงมาพูดส่วนพวกท่านจะแก้ข้อกล่าวหายังไงก็เชิญ ตามสบายแต่นี่ความรู้สึกของผมความรู้ของผมและประสบการณ์และข้อเท็จจริงที่เห็นเกิดกับบ้านเมืองในวันนี้ อย่างตรงไปตรงมาไม่นั้นเขาไม่เรียกว่าครูมานิตครับขอบพระคุณครับท่านประธานนะ